เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนเก่าคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าพลอย เป็นเพื่อนกันตอนสมัยเรียนมหาลัย พลอยเขามีคนรักคนหนึ่งชื่อว่าเคน เป็นเพื่อนร่วมมหาลัยเดียวกัน และตั้งแต่จบออกมา ก็ไม่ได้เจอพลอยกับเคนอีกเลย แล้วอยู่ๆอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเจอโดยบังเอิญ แต่เคนไม่ได้มากับพลอยด้วย ผมก็เลยถามถึงเคนไป พลอยก็เล่าให้ฟัง หลังจากเรียนจบพวกเขาทั้งคู่ก็เริ่มต้นทำงาน พวกเขามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน อยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน โดยตั้งใจว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า จะเก็บเงินไว้แต่งงานและซื้อบ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง แต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้น พวกเขาต้องมีรถคันแรก เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปทำงาน และอาจใช้เป็นช่องทางในการหารายได้เสริม เคนกับพลอยเริ่มมองหารถมือสองที่อยู่ในงบประมาณ พวกเขาไม่อยากกู้เงินธนาคารเพราะไม่ต้องการแบกรับภาระหนี้สิน หลังจากหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและกลุ่มขายรถมือสอง พวกเขาก็ได้ยินข่าวว่า มีรถบ้านราคาถูกจอดขายอยู่ที่บ้านของลุงสุบรรณ ชายวัย 55 ปี ที่อาศัยอยู่แถบชานเมือง ลุงสุบรรณลงประกาศขายรถด้วยราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ซึ่งทำให้ทั้งสองรู้สึกแปลกใจ แต่ก็คิดว่าอาจเป็นเพราะเจ้าของต้องการขายด่วน ไม่ได้คิดอะไรมาก ในเย็นวันเสาร์ เคนกับพลอยได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปดูรถที่บ้านของลุงสุบรรณ เมื่อไปถึงบ้านของลุงสุบรรณ ก็สังเกตเห็นว่าบ้านของลุงสุบรรณจะดูเก่า ทรุดโทรมและเงียบเหงา ต้นไม้รอบบ้านรกครึ้ม ประตูรั้วขึ้นสนิม และมีกลิ่นอับของไม้เก่าที่เหมือนไม่ได้รับการดูแล พลอยรู้สึกขนลุกเมื่อก้าวเข้าไปในเขตบ้าน แต่พยายามคิดว่าอาจเป็นเพราะเธอคิดมากไปเอง ไม่นาน เคนกับพลอยก็ได้พบกับลุงสุบรรณ ลุงสุบรรณเป็นชายรูปร่างผอมสูง ใบหน้ามีรอยเหี่ยวย่น และแววตาดูเหนื่อยล้า เขาพูดน้อยและดูไม่ค่อยสนใจอะไรมากนัก แต่รีบพาทั้งคู่ไปดูรถที่จอดอยู่ใต้หลังคาหน้าบ้าน รถคันนั้นเป็นรถเก๋งสีดำ รุ่นปีเก่าหน่อย แต่สภาพดูดีเกินคาด ตัวรถดูสะอาดเงาวับราวกับได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ภายในก็ดูเรียบร้อย ไม่มีรอยบุบหรือขาดหาย แต่ทันทีที่พลอยเปิดประตูรถ เธอได้กลิ่นจางๆของบุหรี่ ทั้งๆที่ไม่มีใครสูบบุหรี่ในตอนนั้น เคนสนใจรถคันนี้ทันที เขาลองสตาร์ทรถ เครื่องยนต์ติดง่ายไม่มีเสียงผิดปกติ เขารู้สึกว่า นี่เป็นดีลที่ดีเกินคาด เคนตัดสินใจอยากได้ขึ้นมาทันที แต่พลอยกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากภายในรถ แต่เมื่อมองไปรอบๆก็ไม่พบอะไร เธอพยายามเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยากทำให้เคนไม่พอใจ ขณะทำเรื่องซื้อขาย ลุงสุบรรณดูรีบร้อนและเหมือนอยากให้รถคันนี้ออกจากบ้านไปโดยเร็ว ก่อนจากกัน ลุงสุบรรณพูดกับเคนและพลอยด้วยน้ำเสียงแปลกๆ ใช้ดีๆล่ะ แล้วก็อย่าทิ้งมันเด็ดขาด พลอยขมวดคิ้วกับประโยคนั้น เธอรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง แต่เคนกลับไม่ใส่ใจ คืนนั้นหลังจากขับรถกลับมาถึงบ้าน พลอยเข้านอนตามปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากซื้อรถมา เคนและพลอยเริ่มใช้มันในการเดินทางไปทำงาน และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะราบรื่น พวกเขาเริ่มรู้สึกดีที่มีรถเป็นของตัวเอง ไม่ต้องลำบากขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดฝ่าฝนอีกต่อไป เคนเริ่มพารถออกไปข้างนอกบ่อยขึ้น เขาดูภูมิใจกับมันมาก บางคืนออกไปขับเล่นคนเดียวโดยไม่บอกพลอย พลอยเองก็ใช้รถขับไปทำธุระ ไปซื้อของ ไปเยี่ยมครอบครัว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดี พลอยเริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ทุกครั้งที่เธอขึ้นรถ เธอได้กลิ่นบุหรี่จางๆ แม้ว่าจะเปิดกระจกระบายอากาศก็ยังไม่หาย ตอนแรกเธอคิดว่า อาจเป็นกลิ่นที่ติดมากับรถตั้งแต่เจ้าของคนเก่า แต่หลังจากทำความสะอาดไปหลายครั้ง กลิ่นก็ยังอยู่ แล้ววันหนึ่งเธอเปิดลิ้นชักหน้ารถ และพบว่ามีขี้เถ้าบุหรี่เล็กๆอยู่ด้านใน พลอยรู้สึกแปลกใจ เพราะทั้งเธอและเคนไม่สูบบุหรี่ เมื่อถามเคน เคนก็ตอบว่าอาจเป็นของเจ้าของคนเก่าติดมา ค่ำวันหนึ่ง พลอยขับรถกลับจากที่ทำงานตามลำพัง บรรยากาศในรถดูอึดอัดแปลกๆ เธอรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ด้านหลัง ตอนแรก เธอพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่แล้ว เสียงตึก ตึกเบาๆดังขึ้น เหมือนมีคนนั่งลงบนเบาะหลัง เธอเหลือบมองกระจกส่องหลัง แล้วเธอก็เห็นเงาดำๆบางอย่างผ่านวูบ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอหันฟับไปมองเบาะหลัง แต่กลับไม่พบอะไร เธอใจคอไม่ดี รีบเหยียบคันเร่งขับรถกลับบ้านทันทีไม่กล้าหันไปมองกระจกอีกเลย เมื่อเธอเล่าเรื่องนี้ให้เคนฟัง เขากลับหัวเราะและพูดว่า เธอคิดมากไปเองพลอย เราใช้รถกันทุกวันไม่เห็นเป็นอะไรเลย เคนไม่เชื่อเรื่องผี และคิดว่าเป็นเพราะพลอยกลัวไปเอง พลอยเริ่มไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเธอคิดมากเกินไปกันแน่ คืนนั้น ขณะที่พลอยกำลังจะหลับ เธอได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงคล้ายคนกระซิบเบาๆ ดังมาจากนอกหน้าต่างห้อง ฟังดีๆเหมือนเป็นเสียงผู้หญิงพูดอะไรบางอย่างเบาๆ ช่วยฉันด้วย พลอยขนลุกซู่ รีบปลุกเคน แต่เขากลับหลับสนิทไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อเธอหันไปมองที่ลานจอดรถ จากหน้าต่างคอนโด เธอเห็นไฟหน้ารถของพวกเขาติดขึ้นเอง ทั้งที่กุญแจยังอยู่กับเคน เธอรีบปิดม่านนอนคลุมโปงพยายามทำเป็นไม่เห็นอะไร ในใจเธอรู้แล้ว ว่ารถคันนี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติ หลังจากนั้น เธอเริ่มไม่ค่อยอยากจะใช้รถคันนี้แล้ว แต่เคนยังคงขับมันไปทำงาน และออกไปเที่ยวกลางคืนบ่อยขึ้น เคนเริ่มกลับบ้านดึกขึ้น และบางครั้งก็ดูเหมือนพยายามเลี่ยงไม่ให้พลอยรู้ว่าเขาไปไหนมา ความหวานที่เคยมีเริ่มจางหายไป กลายเป็นความเฉยชา และมีการทะเลาะกันบ่อยขึ้น พลอยเริ่มสงสัยว่าเคนน่าจะมีคนอื่น เพราะเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เคนเริ่มติดโทรศัพท์ และมีข้อความแปลกๆที่เขาพยายามซ่อน บางคืน เขากลับมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของพลอย วันต่อมา ขณะที่พลอยกำลังทำงานอยู่ เธอได้รับโทรศัพท์จากเคน ปลายสายมีเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงแอร์รถยนต์ทำงานอยู่ แต่ไม่มีใครพูด ฮัลโหลเคน เธอเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบ จู่ๆก็มีเสียงกระซิบเบาๆแทรกเข้ามา ช่วยฉันด้วย พลอยขนลุกซู่ขึ้นมาทันที รีบวางสายแล้วโทรกลับหาเคนใหม่อีกรอบ เคนรับสายด้วยเสียงปกติ และบอกว่าเขาไม่เคยโทรหาพลอยเลย พลอยรู้สึกทันที ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คืนวันนั้น พลอยตัดสินใจเช็ดทำความสะอาดรถโดยหวังว่าจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น แต่ระหว่างที่เธอเช็ดกระจกหลัง เธอสังเกตเห็นรอยมือสีซีดจาง ที่อยู่กระจกด้านใน รอยนิ้วมือเหมือนคนตะเกียกตะกายออกจากรถ แต่กลับไม่มีรอยฝ่ามือด้านนอกเลย เหมือนมันมาจากข้างในรถ พลอยรู้สึกขนลุกซู่อีกครั้ง รีบถอยห่างจากรถทันที เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นรอยเก่าของเจ้าของเดิม แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ หลังจากเหตุการณ์นี้พลอยเริ่มแสดงความกังวลกับเคน เธออยากขายรถคันนี้ทิ้ง แต่เคนกลับไม่เห็นด้วย มันก็แค่รถธรรมดา พลอยคิดมากไปเอง เราหาเงินซื้อมาแล้ว จะขายทำไม หรือเธอแค่หาข้ออ้างจะเลิกกับฉัน พลอยโกรธมาก เพราะเคนเริ่มพูดจาหาเรื่อง และอารมณ์ร้อนขึ้นทุกวัน หลังจากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น และหนักขึ้นเรื่อยๆ บรรยากาศในบ้านของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความอึดอัด เคนและพลอยก็เริ่มงางเงินกันมากขึ้น เคนกลับบ้านดึกเกือบทุกคืน ไปไหนมาเคน ทำไมช่วงนี้กลับบ้านดึกบ่อยจัง เคนหันมามองพลอยด้วยสีหน้าไม่พอใจ เมื่อได้ยินคำถามนั้น ก็ทำงานนะสิ เหนื่อยนะเว้ย ถามอยู่ได้ พลอยพยายามพูดกับเคนดีๆ แต่เขากลับโกรธและต่อว่าเธอกลับมา พลอยเริ่มอึดอัดและไม่อยากพูดอะไรต่อ คืนถัดมา พลอยตัดสินใจนอนเร็ว เพราะรู้สึกไม่สบายใจ ไม่อยากคิดอะไรมากเรื่องเคน พลอยตื่นมาตี 2เห็นเคนยังไม่กลับบ้าน เธอพยายามโทรหาเขา แต่ไม่มีใครรับสาย สักพัก เสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เป็นเบอร์ของเคน พลอยรับสายทันที ฮัลโหลเคน อยู่ไหนเนี่ย แต่ปลายสายกลับเงียบสนิท แล้วจู่ๆก็มีเสียงหายใจแรงๆ ตามด้วยเสียงกระซิบ ออกไปจากรถซะเดี๋ยวนี้ พลอยขวัญเสียแล้วรีบวางสายทันที แล้วเธอก็ตัดสินใจจะไม่ขึ้นรถคันนี้อีกต่อไป เคนกลับมาถึงประมาณตี 4พลอยยังนอนไม่หลับ เธอคิดถึงคำพูดของเสียงในสายโทรศัพท์ของเคน เธอพยายามบอกเคนทันที เคน รถคันนี้มีบางอย่างไม่ปกติ เราต้องขายมัน แต่เคนกลับหัวเราะเยาะและหาว่าเธอคิดมาก มันก็แค่รถเก่านะพลอย จะให้ขายเพราะเรื่องไร้สาระเนี่ยนะ พลอยโมโหสุดขีด แต่เธอรู้ว่าไม่มีทางทำให้เคนเชื่อได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเคนไปทำงานปกติ แต่พลอยบอกว่าไม่ค่อยสบายเลยขอลาหยุด วันนั้นพลอยไม่ได้ป่วยนะทุกคน แต่เขาต้องการสืบหาความจริงจากรถคันนี้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วพลอยก็ไปที่บ้านของลุงสุบรรณอีกครั้ง บ้านที่พวกเขาไปซื้อรถคันนี้นั่นแหละครับ พอไปถึงหน้าบ้านของลุงสุบรรณ ดูเงียบผิดปกติ เหมือนไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่มาเป็นปี ประตูรั้วเหล็กขึ้นสนิมขรอะขระ ล็อกด้วยกุญแจดอกใหญ่ยี่ห้อโซโล ดูแน่นหนาและปลอดภัย แถมยังมีโซ่ขึ้นสนิมล็อกไว้อีกชั้นหนึ่ง มองเข้าไปข้างในมีหญ้าขึ้นรก และยังมีหญ้าเลื้อยปีนขึ้นกำแพงบ้าน และบริเวณหน้าบ้านเต็มไปหมด เหมือนทิ้งร้างมาแล้วหลายปี พลอยยืนอยู่หน้าบ้านสักพัก ในใจก็คิดว่าสงสัยลุงสุบรรณย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่ทันใดนั่นเอง พลอยเหลือบไปเห็นประตูบานเล็ก ขนาดพอดีคนเดินเข้าเดินออกได้ แย้มอยู่นิดนึง พลอยจึงเอื้อมมือไปผลักเบาๆ ประตูไม่ได้ล็อกแฮะ พลอยพึมพำกับตัวเอง ในใจกล้าๆกลัวๆจะเข้าไปดีไหม หรือกลับเลยดีกว่า อ่ะ เอาไงเอากัน พลอยรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เปิดประตูรั้วบานเล็กนั้นให้กว้างขึ้น แล้วก้าวขาข้ามไปแบบสั่นๆ ลุงสุบรรณ ลุง ลุงสุบรรณอยู่ไหมคะ พลอยตะโกนเรียกเจ้าของบ้าน พร้อมทั้งเดินเข้าไปอย่างช้าๆ ใจวิววิวขนลุกซู่เมื่อลมเย็นพัดมาเบาๆ นี่ขนาดเป็นกลางวันนะเนี่ย แล้วถ้าเป็นกลางคืนจะขนาดไหนวะ พลอยพึมพำในใจ แต่ต้องการหาความจริงเรื่องรถให้ได้ จึงใช้ความกล้าที่มีเดินต่อไป บ้านของลุงสุบรรณเป็นบ้านสองชั้น ชั้นบนทำจากไม้เก่าๆที่ซ้อนกันเป็นผนัง ชั้นล่างเป็นปูนซีเมนต์ ด้านข้างของบ้านจะมีระเบียงยืดออกมา มีต้นไม้ขนาดเล็กหลากหลายชนิดปลูกทิ้งไว้ แล้วไม่ได้ตกแต่งขึ้นเต็มไปหมด แถมยังมีหญ้าเลื้อยขึ้นเสาไปจนถึงหลังคา เหมือนอยู่ในป่ายังไงอย่างนั้น บรรยากาศเงียบสงัด ที่ระเบียงมีเก้าอี้โยกที่ทำจากไม้เก่าๆตัวหนึ่ง และมีชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้โยกตัวนั้น ลุงสุบรรณลุง พลอยเริ่มใจชื้นขึ้นมาเมื่อเห็นลุงสุบรรณกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ ลุงสุบรรณลืมตาขึ้นแล้วหยุดโยกเก้าอี้ อ้าวไม่หนูเองเหรอ รถมันทำอะไรหนูหรือเปล่า ลุงสุบรรณถามเหมือนรู้เรื่องอะไรบางอย่าง พลอยขนลุกเมื่อได้ยินคำถามนั้น แต่แข็งใจตอบลุงสุบรรณไป อ๋อเปล่าค่ะแต่แฟนหนูสิ แฟนเป็นอะไรหรือหนู ลุงสุบรรณถามต่อ พลอยจึงเล่าเรื่องให้ลุงสุบรรณฟัง ตั้งแต่หนูกับแฟนซื้อรถคันนั้นไปนะลุงช่วงแรกๆก็ดีนะคะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จสมหวังทุกอย่างเลยไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเลยค่ะลุง ทำให้เรามีงานเยอะและมีเงินเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเราก็มีแพลนแต่งงานกันปีหน้าค่ะ อ้าวก็ดีแล้วนี่ ลุงสุบรรณแทรกขึ้น แต่ พลอยนิ่งไปพักหนึ่ง แต่อะไรจ้ะหนู ลุงสุบรรณถามต่อ แต่ช่วงหลังๆมานี่แฟนของหนูเปลี่ยนไปค่ะลุง เขาเริ่มเที่ยวมากขึ้นและกลับบ้านดึกเกือบทุกคืน และหนูก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆจากโทรศัพท์ของแฟนแถมยังได้กลิ่นบุหรี่ในรถตลอดเวลา พลอยเล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอมาเกี่ยวกับรถคันนั้นทั้งหมดให้ลุงสุบรรณฟัง ลุงสุบรรณถอนหายใจ แล้วเล่าให้พลอยฟังต่อ รถคันนี้นะหนูเป็นของลูกสาวและลูกเขยของลุงเองแหละ พวกเขาซื้อรถมาเพื่อไว้ทำงานหาเงินพวกเขาเป็นคนขยันทำงานช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีเงินมีทองมากขึ้น แต่พอชีวิตของทั้งคู่เริ่มดีขึ้น สุธีก็เปลี่ยนไป สุธีในที่นี้ก็คือลูกเขยของลุงสุบรรณนะทุกคน ส่วนลูกสาวลุงสุบรรณมีชื่อว่ากวาง เปลี่ยนไปยังไงคะลุง พลอยอยากฟังต่อ ลูกเขยของลุงเขาเริ่มเที่ยวเริ่มติดผู้หญิงถึงขั้นแอบคบหากันลับๆจนมีปากเสียงทะเลาะกับกวางบ่อยๆและค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นตบตีกวางและในที่สุด ลุงสุบรรณนิ่ง ในที่สุดยังไงต่อคะลุง พลอยลุกเร้าให้ลุงสุบรรณเล่าต่อ ในที่สุด สุธีบีบคอกวางจนตายอยู่ในรถ กวางพยายามปีนป่ายขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่รอด ลุงสุบรรณพูดพลางน้ำตาซึมออกมา แล้วสุธีล่ะคะลุง พลอยถามต่อ จากนั้นสุธีก็โดนจับข้อหาฆ่าคนตาย แล้วลุงก็ได้ข่าวว่าสุธีผูกคอฆ่าตัวตายในเรือนจำเพราะความเครียดเมื่อไม่นานมานี้เอง หลังจากนั้นลุงสุบรรณก็ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กวางตลอด แต่ไม่คิด ว่ากวางจะยังอยู่ในรถไม่ไปไหนสักที ลุงสุบรรณพูดจนน้ำตาไหลพรากออกมาทันที เมื่อพลอยรู้แบบนั้นก็เริ่มนึกถึงเรื่องราวของเคนและตัวเอง กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาช่างคล้ายกับสุธีและกวาง คืนนั้นเองพลอยตั้งใจจะนำเรื่องนี้ไปเล่าให้เคนฟัง และตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะนำรถคันนั้นไปที่วัด เพื่อให้พระทำพิธีส่งดวงวิญญาณของกวางให้ไปสู่ภพภูมิใหม่ แต่คืนนั้นเอง เคนเลิกงานแล้วไปเที่ยวกับสาวคนใหม่ของเขาต่อ เวลาประมาณ 2:00 เคนยังไม่กลับ พลอยโทรไปหาหลายสายแต่เคนไม่รับสายเลย พลอยใจคอไม่ดีจึงตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ผับแห่งหนึ่งที่เคนชอบไปเที่ยว ในช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผับเลิกพอดี พลอยจอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าผับ และมองไปยังรถของเขาซึ่งไปจอดอยู่ที่มุมมืดของลานจอดรถ พลอยเห็นเคนนั่งคุยอย่างสนุกสนานอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีผิวขาวภายในรถของเขา พลอยโกรธจัดเลือดขึ้นหน้า ตัดสินใจเลิกกับเคนทันที พลอยหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานในการขอเลิกกับเคน พลอยซูมกล้องจากระยะไกล แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งตัว เคนนั่งอยู่ในรถด้านคนขับ ด้านข้างของเคนก็มีหญิงคนใหม่ของเขา แต่ที่เบาะหลังก็มีผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ด้วย พลอยมองไม่ชัดว่าเป็นใคร จึงซูมเข้าไปใกล้ทีละนิด ทีละนิด เธอเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวกำลังมองไปที่เคนกับผู้หญิงคนใหม่ของเคนด้านหน้ารถ พลอยค่อยๆซูมกล้องใกล้เข้าไปอีก แต่ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นหันควับมาทางพลอย เธอมองมาด้วยรอยยิ้มเย็นยะเยือก พลอยสะดุ้งตกใจมือสั่นแล้วกล้องก็ดับไปเอง พลอยรีบวิ่งไปที่รถของเคนเคาะกระจกแรงๆ เคน เคนออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ เคนตกใจเมื่อเห็นพลอยมายืนเคาะกระจกรถอยู่ เขาออกรถจากตรงนั้นแล้วเหยียบคันเร่งขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้พลอยยืนนิ่งอึ้งอยู่ตรงนั้นด้วยความกลัว พอตั้งสติได้พลอยก็โทรหาเคน เป็นร้อยสาย แต่ก็ไม่มีใครรับ ข้อความที่ส่งไปก็ไม่มีใครอ่าน เช้าวันรุ่งขึ้นตำรวจโทรมาหาพลอย แจ้งว่าพบรถของเคนชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง สภาพรถพังยับเยิน คนในรถตายทั้งคู่ หลายวันต่อมา พลอยนั่งดูโทรศัพท์ของเคนที่ตำรวจคืนให้ พลอยเห็นข้อความสุดท้ายที่เขาส่งหาใครบางคน ฉันเจอเธอแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเราจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ